ก็ขอนอบน้อม ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระอรหันตเจ้าทั้งหลาย พร้อมทั้งครูบาอาจารย์ขออภัยไม่ได้ลบหลู่แต่อย่างใด ต้องการนำคำสอนขององค์พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น นำมาแสดงให้กับ ประชาชนได้รู้เท่าถึงหรือมีความ เข้าอกเข้าใจ ให้เข้าถึงธรรมขององค์พระผู้มีพระภาคเจ้า เสียดายว่าเราเกิดมาช้าไป 2,600 ปี บารมีไม่พอที่จะเกิดในยุคนั้นสมัยนั้นที่จะได้เจอพระพุทธเจ้าได้ แต่เราก็ยังได้เจอคำสอนเจอพระพุทธรูปเจอสิ่งที่เป็นหลักฐานของพระพุทธเจ้าไว้มากมาย ที่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะ อดีตบุรพมหากษัตริย์ทั้งหลาย ที่ทรงธรรมเราก็รักษาพระศาสนาไว้มีพระเจ้าอโศกมหาราช ที่เผยแผ่มายังดินแดนสุวรรณภูมิ สถาบันพระมหากษัตริย์ถือว่ามีความจำเป็นมาก ซึ่งเอาชีวิตเลือดเนื้อต่อสู้พร้อมทั้งทหารที่เป็นปู่ย่าตายายของเรา เพื่อต้องการให้พวกเราได้มีแผ่นดินอยู่ เมื่อมีแผ่นดินอยู่ก็มีพระศาสนาครูบาอาจารย์เรามีความสงบสุขไม่เป็นเมืองขึ้นของใคร ก็เพราะบารมีของบุรพมหากษัตริย์เจ้าทั้งหลาย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ได้ร่วมกันต่อสู้รักษาไว้ให้พวกเราอยู่อย่างสงบสุข ได้ปฏิบัติธรรม ตามที่ได้รู้มาก็คือพระพุทธเจ้า หรือพระมหากษัตริย์ พร้อมทั้งปู่ย่าตายายเราเนี่ยเอาชีวิตเข้าแลกรักษาพระศาสนารักษาชาติไว้ให้เรา ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราน่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้น ก็จะขอนำนิทานที่พระองค์ทรงแสดงในสมัยพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงพระชนอยู่นั้น นำมาเผยแผ่ให้คนในยุคสมัยเราเด็กๆในสมัยเรา ได้มีความเข้าอกเข้าใจและก็ซาบซึ้งถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่ต้องการให้เป็นคนดีแล้วก็สำนึก ในบุญคุณของสามสถาบันนี้เราก็ร่วมกันรักษาให้อยู่ยืนยาว ตลอดไปชั่วกาลนาน ดังนั้นวันนี้ก็จะเล่าถึงคำพูดที่ควรพูด ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ก็ขอเชิญรับชมรับฟังครับ ในอดีตกาลนานมาแล้วที่ใกล้เมืองพาราณสีที่ป่าหิมพานต์นั้น ก็ได้มีหนองน้ำหนองหนึ่งซึ่งใกล้แห้ง ปลาจำนวนมากก็พากันตาย จนกระทั่งนกสองตัวซึ่งเป็นนกพระโพธิสัตว์ ก็คือพระอานนท์กับพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นนกในชาตินั้น เห็นเต่าที่จะต้องตายแน่นอน เพราะว่าอยู่ในหนองน้ำเนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะแห้งตาย ก็มีความหวังดีที่จะช่วย จึงบอกเจ้าเต่าว่า นี่แน่เจ้าเต่า ข้ารู้ว่าน้ำในหนองเนี่ยอยู่อีกไม่กี่วันก็จะแห้งแกตายแน่ ข้าบินไปตรงโน้นเห็นหนองน้ำใหญ่น้ำใสมีผักบุ้งเยอะแยะหมด ข้าจะช่วยแก แกจะไปได้ไหมเล่า เต่าก็ถามว่า อ้าว แล้วแกจะทำไงพาข้าไป ตัวแกกับข้ามันก็พอๆกันนะ ข้าจะหนักกว่าได้ซ้ำ ไม่ยากอะไรเลย ถ้าแกอยากไปเนี่ย เดี๋ยวข้าสองตัวเนี่ย และแกก็คาบไม้ที่ข้าจับไว้เนี่ยให้แน่น แล้วแกก็จะได้โหนไป ไม่เท่าไหร่แล้วแกก็จะได้อยู่ในน้ำแหล่งใหม่แล้ว ได้รอดตาย แต่ก็มีข้อแม้ว่าในขณะที่แกคาบไม้ที่ข้าจับอยู่เนี่ย แกห้ามพูดอะไรเป็นอันขาด ถ้าพูดแล้วแกก็หล่นลงมาตายแน่เลย แกทำได้หรือเปล่าแล้วก็เขียงแค่คาบแล้วก็ยังไม่ต้องพูดอะไรไปถึงน้องน้ำแต่แกก็ปล่อย ข้าไม่มีเจตนาที่จะเอาแกไปทิ้งหรอก ต้องการช่วยแก เต่าก็บอกโอ้เครื่องแค่นี้ทำได้แค่ไม่พูด ปากข้าก็มีความแข็งแรงให้แกจับให้แน่นก็แล้วกัน ถ้างั้นตกลงตามนี้เลย เดี๋ยวแกไปหากิ่งไม้แล้วที่แข็งแรงมานะ แล้วก็จับให้แน่นกะรับน้ำหนักข้าได้นั่นแหละ นกทั้งสองตัวก็พาเต่า <coughs> ลอยขึ้นบนสู่อากาศไม่สูงเท่าไหร่เท่ากับเลยหลังคาบ้านประชาชนหน่อยหนึ่ง ก็ผ่านเข้าไปในหมู่บ้านก็บอกไอ้เต่ามึงทนหน่อยเดี๋ยวก็จะถึงแล้วตอนนี้ทางเข้าอยู่หลังบ้านเฮ้ข้าเห็นหนองน้ำไกลๆแล้วแหละ แกอย่าพูดอะไรนะไหวไหม แกห้ามพูดมึงจะไปถามมันดิเดี๋ยวมันอ้าปากพูดมันก็ล่นพอดี ทนหน่อยให้กำลังใจมันหน่อย เต่าก็คาบกิ่งไม้ตรงกลาง นกก็จับ เต่าเป็นไงมั่งว่าทนไหวเปล่ามึงจะไปคุยกับมันสิเดี๋ยวมันก็เผลออาปากหล่นลงไปหรอกตอนนี้กำลังอยู่ สูงมากเลย ทนหน่อยข้าเห็นแม่น้ำลำไหลแล้วแหละ เต่าเองทนเอาหน่อยนะตอนนี้ข้าเห็นหมู่บ้านข้างหน้าแล้วเลยหมู่บ้านนี้ไปหน่อย ก็จะเห็น หนองน้ำแล้วแกจวนถึงความจริงแล้วแหละ ก็พาเตี้ยลงเตี้ยลง ทีนี้พอเตี้ยลงไปแล้ว ไอ้พวกเด็กๆคนในหมู่บ้านนั้นก็เห็น ก็พากันตะโกนวิ่งตามไปด้วย วิ่งตามไปด้วยก็บอกว่าเฮ้ยนั่นเต่าบินได้นี่ว่า ไอ้เด็กบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอก นกมันพาเต่าบินขึ้นไปนะ ก็วิ่งตามกันไปเรื่อยวิ่งตามไปเรื่อย ไอ้เจ้าเต่าก็เกิดหมั่นไส้ขึ้นมาไอ้เด็กเวรมันเกี่ยวอะไรกับพวกมึงเล่า ก็เผลออาปาก พออาปากเต่าก็หล่นลงมา หล่นลงมากับพื้น แล้วกระดองก็แตก กระดองก็แตก แล้วพวกเด็กๆคนก็วิ่งตามไปดูเฮ้ยเต่าหล่นแล้ว เมื่อไปเจอเขาก็ปรากฏว่า เต่านั้นก่อนที่จะสิ้นใจก็นึกได้กูไม่ควรพูดเลยเพราะไอเด็กฉะนั้นเราจะพูดอะไรก็ตามต้องดูกาลเทศะเทศะก็คือการแสดง แสดงให้ถูกถ้าเราแสดงไม่ถูกพูดผิดแล้วเราก็ต้องเสียใจ เราจะต้องเศร้าใจ เหมือนกับเต่าพูดในที่ที่ไม่ควรพูด จึงทำให้ต้องตาย เหตุนั้นเราจะต้องระมัดระวังวาจาของเราให้ดีเจริญพร